คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ
สวัสดีครับ
กลับมาบันทึกเทปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงที่ณวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือน นั่นก็คือช่วงของฮาโลวีน วันปล่อยผีของฝรั่งเขานี่เอง ซึ่งเราก็ไปเก็บเรื่องราวจาก The Ghost Radio มาเล่าให้ฟังกันดีกว่า เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไปฟังมาแล้ว เฮ้ย มันมีอาชีพนี้อยู่ด้วยเหรอ อาชีพแม่บ้านออนไลน์ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยโอเคเคยเห็นว่าเรามีการรับทำความสะอาดบ้านต่างๆ แต่ว่าแบบเนี้ยมันคือการนัดกันทางออนไลน์นะครับ มันเป็นยุคสมัยใหม่นะฮะ เหมือนกับว่าการทำความสะอาดบ้านเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องไปหาแม่บ้านจากในเว็บไซต์ หรือว่าใน บริษัทต่างๆ แล้วสามารถที่จะหาออนไลน์ได้เลยนะครับ เรื่องของแม่บ้านออนไลน์เนี่ยคุณไทม์นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าผู้ชายแต่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
นะครับ เล่าไว้เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ กับเรื่องราวที่หลอนผมไปฟังมาแล้วบอกโอ้โหเจอผีขนาดนี้ก็ยังจิตถือว่าจิตแข็งพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าให้ฟังคร่าวๆครับผม
ครับก็เรื่องนี้นะครับเรื่องแม่บ้านออนไลน์นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครอยากจะฟังแบบหลอนๆเต็มๆก็ไปฟังใน The Ghost Radio ได้อันนี้เราจะแค่สรุปเนื้อเรื่องให้ฟังเพื่อจะได้เอามาวิเคราะห์กันนะครับ ก็อย่างที่เอสบอกก็คืออาชีพนี้ก็ถือเป็นอาชีพค่อนข้างใหม่ในปัจจุบันครับก็คือเป็นแม่บ้านที่สามารถเปิดแอปแล้วก็สั่งจองเหมือนกับว่าเรียกแม่บ้านให้มาทำความสะอาดทั้งแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มก็ได้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วคุณไทม์เนี่ยก็ทำอาชีพนี้อยู่ก็คือเป็นแม่บ้านออนไลน์ทีนี้ ตอนที่คุณไทม์ทำงานเนี่ยในแอปก็มีเด้งขึ้นมาว่ามีการจ้างงานเกิดขึ้นซึ่ง เป็นการจ้างงานแถวสุขุมวิท
ครับ
คุณไทม์ก็เห็นว่าก็สุขุมวิทก็ใกล้ๆโซนบ้านไปไม่ลำบากเท่าไหร่แต่ว่าพอไปดูรายละเอียดปรากฏว่ามันเป็นสุขุมวิทที่ออกไปจะเกือบจะชลบุรีแล้ว
อ่าไกลเลย
เขาก็เลยชั่งใจว่าจะไปดีไหมแต่พอดีเห็นว่าคนที่จ้างงานเนี่ยเป็นฝรั่ง ก็เลยคิดว่าเอ้าคงจะคุ้มเพราะว่าน่าจะได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยอมไปปรากฏว่าพอไปถึงก็เป็นบ้านของโจนาธานนะครับมีเป็นบ้าน3ชั้นแล้วก็เลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง
อ่า ครับ
ซึ่งเขาก็อัธยาศัยดีคุยดีอะไรเงี้ยแล้วก็งานก็ไม่ได้มีอะไรมากเพียงแต่ว่ามีของเรื่องแปลกก็คือบ้าน3ชั้นเนี่ยเขาอนุญาตให้ทำความสะอาดแค่2ชั้น
อืม
แต่ชั้นบนสุดเขาบอกห้ามยุ่งห้ามเหยียบขึ้นไปห้ามอะไรทั้งสิ้นซึ่งคุณไทม์ก็สงสัยนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าเขาคงมีสมบัติของเก็บอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเขาก็สั่งแค่ว่าให้ทำความสะอาดแค่2ชั้นแล้วก็ช่วยจัดการเก็บหมาให้ด้วยเวลาที่ทำความสะอาด
ครับ
คุณไทม์ก็เข้าไปทำความสะอาดตามปกติแต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือ ตอนที่คุณไทม์ทำความสะอาดเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนของหล่นอยู่บนชั้น3ตอนแรกก็นึกว่าอาจจะเป็นแมวเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ปรากฏว่ามีเสียงคนร้องเพลง
อืม
More Than Words
อืม
ขึ้นมาเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะสงสัยข้างบนอาจจะแบบมีผู้สูงอายุหรือมีใครอยู่แล้วไม่อยากให้รบกวนหรือเปล่าเขาก็เลยแบบก็ไม่เป็นไรก็ทำความสะอาดกันไปตามหน้าที่แต่ว่าพอทำความสะอาดเสร็จขณะที่กำลังเหมือนกับว่าจะฉีด น้ำยาให้บ้านมีกลิ่นแบบไม่อับอะไรเงี้ย
ครับ
ข้างบนเขาก็ตะโกนมาว่าฉันไม่ชอบนะเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคุณไทม์ก็เลยรีบขอโทษแล้วก็รีบกลับ
อืม
เขาก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติอาจจะมีคนอยู่ที่เขาไม่สะดวกจะให้เจออะไรก็รับเงินไปซึ่งก็ปรากฏว่าคุณโจนาธานนี่ก็ให้ทิปด้วยเยอะด้วย
อืม
ก็เลยรู้สึกโอเคคุ้มอยู่แล้วว่าพอโจนาธานเห็นว่าคุณไทม์มาทำได้แบบนี้เขาก็เลยนัดมาทำเรื่อยๆโดยการเหมาเป็นแพ็กเกจแบบหลายครั้งติดกันรู้สึกจะ10ครั้งคุณไทม์ก็มาทำอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกช่วงเช้าช่วงเช้าเป็นเดือนๆจนมาถึงครั้งที่8เนี่ย
ครับ
คุณโจนาธานเนี่ยขอเพิ่ม option ว่าขอให้ทำทั้งวันคือเช้าบ่าย แต่ว่าจะเพิ่มพวกทิปพวกอะไรให้แล้วเขาก็คิดว่าก็มันจองมาเป็นแพ็กเกจแล้วก็ไปก็ไม่มีอะไรก็เลยเอาไปก็ไป
อืม
ปรากฏว่าในครั้งเนี้ยมีความแปลกตรงที่ว่าโจนาธาน request ว่าให้ทำความสะอาดชั้น3ด้วย
อืม
ซึ่งคุณทามก็เอ๊ะอ้าวมีคนอยู่หรือเปล่าอะไรแต่ก็ไม่กล้าถามอะไรแต่ว่าที่แปลกกว่านั้นคือเขาบอกว่าให้ทำความสะอาดชั้น1กับ2ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำชั้น3ซึ่งมันผิดวิสัยของการทำความสะอาดที่เราต้องกวาดจากข้างบนลงมา
ใช่
เขาก็เลยแบบทำไมเหรออะไรเงี้ยคุณโจนาธานบอกเดี๋ยวถ้าทำชั้น3ก่อนเดี๋ยวก็จะไม่ได้ทำชั้นอื่นเขาก็พูดแบบติดขำๆอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะคืออะไรแต่ก็ไม่ได้สนใจว่าเห็นว่าไปหลายครั้งแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม อืม
พอไปถึงเสร็จก็ทำความสะอาดตามที่เขาบอกคือชั้น1ชั้น2ทำให้เสร็จปุ๊บตอนจะขึ้นไปชั้น3ก็แบบ กลัวว่าจะมี ใครว่าอะไรหรือเปล่าเพราะทุกครั้งที่มาทำก็ยังได้ยินเสียงคนร้องเพลง More Than Words อยู่ตลอด
อืม
พอนี้พอขึ้นไปปุ๊บก็ปรากฏว่าประตูห้องมันก็พัง แล้วก็ พอเข้าไปเนี่ย ห้องที่เขาคิดว่ามันจะแบบ มีเศษอาหารมีขยะมีอะไรเพราะมีคนอยู่ปรากฏว่าห้องก็เรียบร้อยไม่มีอะไรแต่มันเป็นฝุ่นเยอะมากเหมือนไม่มีคนอยู่มานานแล้วแล้วก็มีรอยเท้าคนเดินไปเดินมา
อืม
แล้วเขาก็ไปเจอเหมือนกับไอ้เครื่องลำโพง USB อยู่อันนึง
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าอ๋อสงสัยจะเป็นไอ้ลำโพงนี่แหละที่มันแบบเขาก็อาจจะเปิดเสียงไว้แล้วมันก็เลยลิงก์ไปว่าเปิดเพลงนี้อะไรเงี้ยจริงๆอาจจะไม่ได้มีใครอยู่
อืม
ทีนี้ก็ทำความสะอาดอะไรในห้องเสร็จแล้วก็ไปทำในห้องน้ำซึ่งห้องน้ำประตูพังเละมากเหมือนมันโดนทุบโดนอะไรต้องใช้แบบไหล่ดันเข้าไปอย่างแรงซึ่งมันผิดวิสัยว่าถ้ามีคนอยู่มันน่าจะไม่เป็นลักษณะนี้
อืม ครับ
พอเข้าไปก็ปรากฏว่า ตัวอ่างอาบน้ำเนี่ยก็เขอะไปด้วยคราบอะไรก็ไม่รู้แบบมันดำมัน แบบดูน่ากลัว อะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเริ่มแล้วตอนนั้นก็เริ่มเข้าสู่ช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วเริ่มโพล้เพล้ เขาก็เลยเริ่มแบบกลัวก็เลยเปิด
อืม
YouTube ฟัง
ครับ
พอเปิด YouTube ฟังปรากฏว่าอยู่ดี YouTube ก็ตัดไปที่เพลง More Than Words
อีกแล้ว
ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนเปิด
อืม
เหมือนมันสุ่มไปเจอตอนแรกก็ยังนึกว่าบังเอิญแต่ปรากฏว่าพอจบอันนี้มันก็ยังไปเปิด More Than Words เวอร์ชันอื่นๆต่อเนื่องกันไปเหมือนถูกสั่งให้เปิด
อืม ครับ
เขาก็เลยเริ่มกลัว เขาก็เลยแล้วสักพักหนึ่งเขาก็เห็นตรงเงาตรงกระจกห้องน้ำว่ามีแบบเหมือนมีผู้หญิงฝรั่งยื่นหน้าโผล่มาแล้วก็หน้าแบบเละๆเหมือนแบบโดนทำร้ายหรืออะไรประมาณนี้เขาก็เลยแบบกลัวสุดขีดแต่แบบมันอยู่คนเดียวไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายก็อย่างที่เอสบอกว่าคุณทามนี่คือจิตแข็งมากก็เลยตัดสินใจเปิด
อืม
The Ghost Radio ฟัง
อืมแทน Modern World
ซึ่ง ก็ทำให้แบบโอ้โห กำลังเจอผีแต่เปิด Ghost Radio ฟังซึ่งเขาก็บอกว่าอย่างน้อยก็ดีกว่าไอ้เพลงนั้นนะมันหลอนมากจนติดหูเขาไปหมดแล้วเขาก็แบบรีบวิ่งออกมาเลยแล้วก็แบบโจนาธานวันนั้นโชคดีว่าโจนาธานกลับมาเร็วเขาก็แบบโมโหโจนาธานมากว่าที่นี่มันมีอะไรแน่ๆทำไมไม่บอกอะไรเงี้ยโจนาธานก็บอกว่าคืออะไร
อืม ครับ
ก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังโจนาธานก็บอกว่าเอ้าเขายังอยู่เหรอแล้วก็เลยเล่าเรื่องให้ฟังว่าในอดีตเนี่ย โจนาธานอยู่กับภรรยารู้สึกจะชื่อเจสสิก้า
ครับผม
แต่งงานกันห้องนั้นก็เป็นห้องที่เขาอยู่ด้วยกันเสร็จแล้วก็ปรากฏวันหนึ่งโจนาธานเนี่ย แอบไปมีกิ๊ก
อืม
แล้วเจสสิก้าตามไปพบเจสสิก้าก็เลยแบบด่ากิ๊กอย่างรุนแรงแทนที่โจนาธานจะเลิกหรืออะไรกลายว่าโจนาธานเนี่ย มาว่าเจสสิก้าทำให้เขาแบบเหมือนน้อยใจเสียใจว่าทำไมถึงมาว่าเขาเขาก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็ล็อกห้อง
อืม ครับ
กินเหล้าแล้วก็เปิดเพลง More Than Words ซึ่งเป็นเพลงที่เขาชอบเนี่ย
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ฆ่าตัวตายในห้องน้ำห้องนั้น
ครับ
แล้วก็ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขารู้สึกเขาจะเขียนเป็นบันทึกเอาไว้รู้สึกว่าจะเขียนประมาณว่า ห้ามเอาผู้หญิงคนไหนมาเข้าในบ้านฉันจะทำให้เธอไม่มีความสุขฉันจะอยู่กับเธอตลอดไป
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับกลายเป็นว่าการที่คุณทามเข้ามาทำความสะอาดเนี่ยคือเป็นผู้หญิง คนหนึ่งที่เข้ามาในบ้านก็เลยโผล่มาเปิดเสียงเพลงโผล่มาทำเสียงของหล่นของอะไรตลอดเพราะว่า
ครับ
โจนาธานก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เจสสิก้าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาก็มีแฟนคนใหม่เข้ามาในบ้านก็ไม่มีใครอยู่ได้สักคน
อืม
น้องหมาที่อยู่ในบ้านนี่ก็เป็นของแฟนเก่าที่แบบเอาหมามาเลี้ยงแล้วสุดท้ายก็โดนเจสสิก้าเนี่ยหลอก จนทนอยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีไป
อืม
พอ <coughs> คุณทามรู้ก็แบบต่อว่าโจนาธานก็บอกฉันก็คิดว่ามันนานแล้วอ่ะตั้ง3ปีแล้วยังอยู่อีกเหรออะไรประมาณนี้แต่ในขณะที่เวลาที่คุณทามเนี่ยชวนโจนาธานขึ้นไปเอาของที่ลืมเก็บไว้เนี่ยโจนาธานก็ไม่กล้าขึ้นเหมือนกันคือเหมือนกับกลัวอยู่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้คุณทามเนี่ยหลังจากงานชิ้นเนี้ยเขาก็เลยตัดสินใจ
อืม ครับ
cancel งานทั้งหมดแล้วก็เลิกอาชีพแม่บ้านออนไลน์ไปเลยเพราะไม่รู้ว่ากลัวว่าในอนาคตมันจะหลอนไปเจออะไรอีกหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆของ
อืม ครับผมจริงๆบอกคุณไทม์เลยว่าถ้าจะ เวลา เจอผีที่แทนที่จะฟัง The Ghost Radio ให้มาฟัง GHOST Guru ครับเพราะรู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับโอ้โหก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ยอดวิวปาไป5ล้านกว่าแล้วนะครับแล้วก็มีคนให้ความสนใจแล้วก็
Ghost Guru
เรื่องของผีฝรั่ง เรื่องของการฆ่าตัวตายเรื่องของการ
คำสาปแช่งอะไรเงี้ย
คำสาปแช่งการไม่ไปผุดไปเกิดต่างๆเหล่านี้เราเคยคุยในรายการมาหลายหลายช่วงเลยเหมือนกันเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศวิเคราะห์ในแต่ละมุมของผีตนนี้แล้วกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับจริงๆเรื่องนี้ก็คือมันมีประเด็นหลายอันที่น่าสนใจอย่างที่เอสบอกเมื่อกี้ซึ่งแต่ละอันคือถ้าเราฟัง GHOST GURU มาก่อนคุณไทม์อาจจะจัดการได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องแบบกลัวหรือวิ่งหนีไปก็ได้นะก็คือเคสแรกก่อนก็คือการที่เจสสิก้ายังอยู่ที่นั่นเนี่ยเราเคยบอกแล้วว่า
อืม
ผีมาจากไหนก็คือมาจากจิตสุดท้ายของคนก่อนที่จะตายว่าเขาตายเขานึกถึงอะไรเขาผูกพันอยู่กับอะไร และที่ก็คือบอกจิตสุดท้ายกับบุญกุศลที่เขาทำมา ทีนี้แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นฝรั่งเขาอาจจะไม่ได้ทำบุญอะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกำลังเขาอาจจะมีไม่มากแต่จิตสุดท้ายเนี่ยเขาฆ่าตัวตายซึ่งเราเคยพูดหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับผีที่ฆ่าตัวตายเนี่ยคือจิตมันทุกข์จนตายเพราะฉะนั้นจิตมันจึงวนซ้ำอยู่กับที่เดิมอาจจะอยู่ตรงที่ที่เขาผูกคอตายที่ที่เขาฆ่าตัวตายหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในกรณีเจสสิก้าเนี่ยคือถ้าถามว่าเขามาหลอกไหมจริงๆก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเจตนามาหลอกให้กลัวแต่แบบเขาไปไหนไม่ได้เพราะจิตเขาผูกกันอยู่ตรงนั้นอันที่หนึ่งคือจิตสุดท้ายเขาอยู่ตรงนั้นสองคือเรื่องของบุญกุศลอย่างที่บอกคือพอเป็นฝรั่งอาจจะไม่ได้ทำบุญไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้อะไรมากมายเพราะฉะนั้นจึงทำให้เขาไม่มีกำลังพอที่จะหลุดจากตรงนั้นได้ก็เลยทำให้เขายังตกค้างอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
ส่วนเรื่องคำสาปเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็ไปผูกกับเรื่องของจิตสุดท้ายว่าจิตสุดท้ายคุณคิดว่าไอ้เนี่ยมันไปมีชู้มันอะไรมีกิ๊กเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ให้เพราะฉะนั้นจิตสุดท้ายมันคิดแบบนี้เหมือนกับเป็นการตั้ง โปรแกรมเอาไว้
ครับ
ว่าถ้ามีใครทำเหตุนี้ปุ๊บเขาก็จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อที่จะมาทำร้ายเพื่อที่จะมาหลอกหลอนเพราะฉะนั้นในต่างประเทศเวลาเราไปพวกปราสาทเก่าแก่บ้านทำไมเจอผีอะไรดุเต็มไปหมดเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆผีเขาไม่ได้ดุหรือไม่ได้น่ากลัวถ้าเทียบเรื่องกำลังเนี่ยผีเขากำลังน้อยกว่าเราเยอะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำบุญกุศลหรือเรียนวิชาอะไรเหมือนพวกเรา
อืม ครับ
แต่ว่าที่เขาปรากฏเยอะเพราะเขาหนึ่งเขา ไม่รู้เรื่องบุญกุศลเพราะฉะนั้นเมื่อเขาตายแล้วส่วนใหญ่มันก็จะไปที่ที่เขาผูกพันอย่างเช่นบ้านเขา หรือว่าสมบัติของเขาหรือถ้าบางคนก็ไปรอที่สุสานเพราะคิดว่าเดี๋ยวพระคริสต์จะมาใน last judgment อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นเยอะทำให้คนเห็นเยอะแล้วพอเขาไม่ได้ทำเขาอยู่ตรงนั้น
อืม
เพื่อนคนอื่นๆที่เป็นฝรั่งก็ไม่ได้ทำบุญให้เขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอไม่ทำเขาก็ไม่มีโอกาสได้รับบุญกุศลมันก็ไปไหนไม่ได้เพราะมันไม่มีกำลัง และเมื่อเขาไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับธรรมะอย่างเช่นเรื่องแบบการปล่อยวางการ มีเมตตาการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้จิตเขามันมี ความอาฆาตหรือความผูกพันหรืออะไรบางอย่างที่มันรุนแรงเพราะว่าพวกฝรั่งเขาก็จะเป็นพวกวัตถุนิยมค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะติดกับวัตถุกับสิ่งของกับบ้านกับอะไรเงี้ยทำให้มีผีเฮี้ยนในต่างประเทศเยอะซึ่งคำว่าเฮี้ยนในที่นี้ไม่ได้แปลว่าดุหรือน่ากลัวแต่หมายถึงว่า
อืม ครับ
ปรากฏให้เห็นบ่อยเพราะเขาไปไหนไม่ได้ในขณะที่ของเราบางทีตายแล้วมีคนทำบุญไปให้ก็ไปเกิดนู่นนั่นหรือแม้บางทีตายจะไปอยู่สุสานแล้วก็เผาอีกมันก็ไม่มีอะไรให้ยึดเกาะมันก็ยังพอที่จะหลุดพ้นไปสู่ที่ต่างๆหรือบางทีพอ50วัน100วันก็มีคนทำบุญให้บางคนเขารู้สวดมนต์แผ่บุญให้ก็เขาก็ไปสู่สุคติได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเจอเคสแบบนี้สมมุติว่าคุณเป็นคุณไทม์แล้วจำเป็นต้องไปบ้านหลังนี้วิธีการก็คือง่ายมากก็คือไปถึงถ้าแค่ได้ยินเพลงเนี่ยเราก็ ไม่ต้องไปคิดว่าเขาจะมีหรือไม่มีเราทำไว้ก่อนเลยคือไปถึงที่ไหนก็ตามที่เราแปลกถิ่นหรืออะไรเนี่ยให้เราสวดมนต์แล้วก็แผ่บุญไปก่อน
ครับ
ถ้าที่นั่นเขามีเขาก็จะเป็นมิตรกับเราเพราะโดยส่วนใหญ่ทุกที่มันจะมีวิญญาณไปมาอยู่แล้วอาจจะเป็นเจ้าที่หรืออาจจะเป็นผีที่ตกค้างอยู่ที่นั่นแผ่ให้เขาก่อนเขาก็จะเป็นมิตรกับเราเขาก็จะไม่คือเหมือนกับเราไปแล้วก็เปิดพัดลมเขารู้สึกว่าเราเย็นเราไม่ได้มาทำร้ายเขา สองก็คือเมื่อเขาได้รับบุญเนี่ยเขามีกำลังที่ดีขึ้นเขาก็จะค่อยๆปรับซึ่งโอเคว่าอาจจะไม่ใช่ว่าไปครั้งเดียวแล้วปรับได้แต่ว่าอย่างคุณทามเนี่ยไปทำตั้ง 7-8 ครั้งอย่างน้อยก็เขาอาจจะดีขึ้นจนถึงทำให้เขาแบบยึดปล่อยจากการยึดติดตรงนี้แล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีได้
อืม
ก็เรียกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเลยหรือว่าคนไทยบางทีเราห้อยพระติดตัวอะไรบางทีผีพวกนี้ก็ไม่กล้าปรากฏเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
ของเราถือว่าสบายๆไม่ค่อยน่ากลัวแต่สำหรับฝรั่งมันก็เลยทำให้เหมือนเป็นเรื่องที่ฝังหัวเขาเวลาที่เรามาทำหนังเราก็จะเห็นว่ามีผีอยู่ตามบ้านร้างอยู่ตามบ่อน้ำอยู่ตามอะไรแล้วก็ดุเพราะว่าลักษณะแบบนี้
อืมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ฟังแล้วก็น่าจะเป็น เรื่องราวที่ยังเกิดขึ้นไม่นานดังนั้นเราจะเห็นว่าการยึดติดหรือการฆ่าตัวตายเนี่ยมันทำให้การวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ตนเองทำไว้ก่อนตายเนี่ย ยังเกิดขึ้นเป็นวนลูปนะครับอย่างที่เราเคยคุยไปแล้วในหลายๆเรื่องนะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะรู้เรื่องไหนหรือว่าฟังเรื่องไหนจาก The Ghost Radio แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดความสงสัยเกี่ยวกับผีนะครับก็เอามาแนะนำมาทางรายการเราได้นะครับจะได้นำเอามาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST GURU ว่าถ้าเจอผีแบบนี้แล้วจะรับมือยังไงจะช่วยเหลือยังไงหรือว่าจะทำยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนใหม่ๆใน YouTube นะครับทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณแล้วก็วันเสาร์ที่ Facebook นะครับก็จะมีการ live streaming สดๆกันตอน 3 ทุ่มกับอาจารย์รอบทิศนะครับแล้วก็นำเทปมา rerun ในวันพุธตอน สองทุ่มครึ่งโดยประมาณเช่นกันแล้วก็มีการ rerun พอดแคสต์ต่างๆในช่อง YouTube ไปติดตามกันได้นะครับ เทปหน้าเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับติดตามได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ